เอามาดูเรื่องการท่องเที่ยวกันหน่อยผู้ชมครับ เรื่องกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงจังหวัดเลย เป็นที่พูดถึงกันมาตลอดเลยนะครับ มีข่าวมาว่าตอนนี้มีการอนุมัติงบประมาณ 25 ล้านบาทในการสร้างกระเช้าไฟฟ้าแล้ว ข่าวมาว่าอย่างนั้นนะครับนะแต่อย่างไรก็ตาม คนในพื้นที่เสียงแตกเป็นสองฝ่ายเลย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทางคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า คณะกรรมการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือว่าอพท.เข้ามาหารือ เพื่อขออนุญาตและบริหารจัดการพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง หลังได้รับการจัดสรรงบประมาณ 25 ล้าน7แสนบาท ในโครงการออกแบบก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงครับ อธิบดีท่านยืนยันว่ายังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา ไม่ใช่การอนุมัติก่อสร้าง และต้องให้กระทบกับป่าน้อยที่สุดนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชาวบ้านเสียงแตกเป็นสองฝ่ายเลยครับ ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ละฝ่ายก็มีเหตุผลนะครับ ฝ่ายที่เห็นด้วยมองว่าเป็นการย่นระยะเวลาขึ้นภูกระดึง เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้ามีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยโอ้โหการท่องเที่ยวบูมเลย
อืม
เศรษฐกิจนี่ดีขึ้นแน่ๆ
ค่ะ
ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเรื่องอาชีพและเรื่องธรรมชาติ โดยเฉพาะกลุ่มของการอนุรักษ์ และชาวบ้านที่ประกอบอาชีพตามสายทาง เช่นพ่อค้าแม่ค้า ลูกหาบต่างๆ มองว่าถ้าเกิดมีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยเดี๋ยวจะตกงาน เดี๋ยวจะไม่มีรายได้นะครับนะแล้วก็ต้องย้ำนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังอยู่ขั้นตอนการออกแบบกระเช้าภูกระดึง
อืม
ไม่ใช่การก่อสร้างแล้วก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก 2 ปี และกรมอุทยานก็ยืนยันว่าต้องกระทบพื้นที่ป่าน้อยที่สุดนะครับ
แน่นอนหลายคนบอกว่า ภูกระดึงเดินขึ้นแบบนี้มันก็มีเสน่ห์ของมันหลายคนบอกเป็น10
ครับ ใช่
ปีนะไปพิสูจน์รักที่ภูกระดึงก็ไปมาแล้วนะคุณผู้ชมก็แน่นอนก็อยู่ระหว่างศึกษาแต่ว่าบางทีเนี่ยขั้นตอนการศึกษาออกแบบเนี่ยหลายคนบอกก็นานแล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะสรุปยังไงต่อนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ